เฮ้ยโยสวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่เกม Roblox Map Specter นะครับ วันนี้อ่ะ มาเล่นเกมแนวผีอีกแล้วแนว Horror Game นะฮะ ก็สุขสันต์ปีใหม่ทุกๆคนเลยนะครับก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะครับ ขอให้ปีใหม่นี้มีแต่ สิ่งดีๆเข้ามานะครับนะสิ่งร้ายๆก็ทิ้งมันไป นะฮะอ่ะวันนี้เรามาอยู่เกมของ Specter นะครับ Roblox Map Specter นะฮะก็แบบนี้เป็นเกมแบบแนวผีเลยนะฮะ เกมแบบแนวล่าท้าผีเลยอ่ะใครที่ชอบก็ต้องลองดูนะผมว่ามันก็หนุกดีนะครับแบบ อาจจะไม่สมจริงอะไรมากแต่ก็โอเคอ่ะเล่นเพลินๆกับเพื่อนก็มันดีนะครับ <laughs> โอเค เอ้ยมาเล่นเพลงกันเลยดีกว่านะครับ แบบนี้เนี่ยเราต้องแบบว่า ตามหาชนิดของผีนะครับว่ามันเป็นแนวอะไรก็มันจะมีร่องรอยแบบว่าพวก fingerprint หรือว่าลายนิ้วมืออะไรกันอุณหภูมินะครับมากมายเลยนะ อ่ะ เรามาหาห้องกันดีกว่านะห้อง เดี๋ยวนะอันนี้ private อันนี้สร้าง ห้องเอ้ยเอาห้องนี้เลยมา โอเค เอาเชี่ยกูโดนเตะไม่เป็นไรครับผม ห้องนี้แล้วกันอย่าเตะกูนี่ไง <laughs> อย่าเตะนะผมจะเล่นอย่าเตะ เออกด ready กด ready มา พร้อมแล้ว กด ready พวกกด ready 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 อ้าว ไงกูโดนเตะกันเนี่ยเอ้าพี่อะไรเนี่ย พี่อะไรเนี่ย เข้านี้ได้วะ อ่ะกูขอร้องขอร้องขอร้องแจ็คกดแจ็ค แจ็ค เอ้าเฮ้ยอะไรวะเนี่ยนี่กูยังไม่ได้เล่นเลยโอ้ยไม่มีคนสร้าง ก็รอสักครู่นะครับ กูยังไม่มีคนสร้างเลยหรือว่ากูต้องสร้างวะเนี่ยฮะ คือกูก็สร้างไม่เป็นด้วยโอ้ยนี่ไงเข้าไปเลยกูเข้าก่อนเลย มากด ready มึงอย่าเพิ่งไปสองคนนะเฮ้ย มึงอย่าเพิ่งไปสองคนนะ เอ้ย เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว มาเร็วเร็วเร็วโอ้ยครบแล้วครบแล้วกด ready เลย กดสตาร์ทเลยบัวกดสตาร์ทเลยต้องให้เป็นคนหัวมันกดใช่ไหม คนที่เป็นหัวมันกดให้ กดสิว่า เมื่อไหร่กูจะได้เล่นเนี่ยกูรอมานานแล้วเนี่ย รอมาชาติปี รอเป็นชาติแล้ว รอเป็นชาติแล้วครับพี่น้อง เอ้า ไอ้เหี้ยกูจะเล่นไหมเนี่ยชาตินี้กูไม่ได้เล่นหรอกกูว่า ไอ้เหี้ยห้องก็เต็มอะไรวะ ไงกลายเป็นอย่างนี้ แล้วเซิร์ฟนี้โอ้คนก็เยอะนะเหี้ยแต่คือเอ้า เต็มอีกไอ้เหี้ยเต็มไปมา เฮ้ยให้กูได้เล่นหน่อยเฮ้ย เออนี่เฮ้ยไอ้เหี้ยไวจังวะไอ้เหี้ยกูต้องรีบกดกูรีบกดแม่งโคตรไวเลย แม่งโคตรไว อันนี้กูต้องได้เล่นแล้วอันนี้กูต้องได้เล่นแล้ว อ้าวไอ้เหี้ยใครออกเมื่อกี้ มา แบบนี้มันต้องเล่นกับเพื่อนนะสนุกดีนะครับ โอ้นั่นมันอะไรอะ <laughs> มันใครอะไอเนี่ยนึกถึงอะไรวะเดวิดอะไรวะเดวิดนี่อะไรวะเออช่างมันเถอะนะ มากด ready เลยกดเลยกดสตาร์ทอะกดสตาร์ทอะไอ้หนุ่มกดสตาร์ทอะ เฮ้ยมันรออะไรวะเนี่ยบอกให้กดสตาร์ท กูบอกให้กดสตาร์ท กูกด มึงจะกดไม่กด ไม่กดกูกดเนี่ยมึงจะกดไม่กด กูขอร้องมึงต้องกดนะ เฮ้ยมึงไม่กดจริงดิ มึงอย่าทำให้กูรอเป็นชาติได้ไหมเนี่ย นะ คือกูก็ขี้เกียจไปตัดคลิปอะ คือช่วงเนี้ยกูจะเอาคลิปเต็มๆไปเล่นอ่ะนี่ไงเออดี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 ไอ้เหี้ยไป <laughs> คือกว่ากูจะได้เล่นนะครับน้องโอ้ย เจ้า เจ้า โอเคไอ้เหี้ยกว่ากูจะได้เล่น มา เอาไฟฉายไปก่อนเลยไอ้เหี้ยกูจะขาดไม่ได้เลย ห้ามขาดเด็ดขาดเลยไฟฉายเนี่ย เดี๋ยวนะเปิดไง อันนี้คือ เอ้าไอ้เหี้ยไฟฉายกู ไฟฉายกู แล้วไหนไฟอ่ะกูต้องกดอะไรเนี่ยกูต้องกดอ๋อ โอเค แล้วก็เอานี้ไป มาเสร็จกูเอ้ยเอาอันนี้ไปดีกว่า เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงจะบังกู โอเค let's go ไปครับผม ก็ต้องตามหาชนิดของผีก่อนเลยแล้วกูวิ่งได้ไหมเนี่ย นี่คือกูวิ่งเลยเหรอ นี่คือผมวิ่งแล้วนะ ทุกคน อ่ะมา คนอยู่ครบครับผมเข้าไปเลย โอเค อย่างแรกเปิดไฟได้ครับผม เปิดดิเอาชี้มันประตู <laughs> อะไรของกูเนี่ยเอาเฮ้ยเปิดดิ เฮ้ยนี่เปิดไม่ได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยเหรอ เฮ้ย บ้านะ เฮ้ยเพื่อนอยู่ไหนหมดอะ เพื่อน อยู่ไหนหมดเพื่อน โอเค เฮ้ยตรงนี้ไฟเปิดได้ครับผม เฮ้ยเพื่อน ไหนเจอร่องรอยอะไรไหมเพื่อน ไม่เจอหรอ เอ้ย อย่างแรกคือเราต้องหาว่าห้องไหนที่มันมีผีนะครับผม ผมว่าชั้น2นี่แหละน่าจะต้องมีนะ เปิดประตูห้องนี้หน่อย เงียบกริบต้องเอาคนที่มี temperature มา เสียงอะไรอะ เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยห้องนี้มีกีตาร์ ชิบหายแล้วไฟปิด ชิบหายแล้ว ห้องนี้ห้องน้ำ เอ้ย เพื่อน love อยู่ไหนหมด เพื่อน เพื่อน ตามมาไอ้ ตามข้าพเจ้ามา ห้องนี้เปิดยังไม่เปิดเหรอ ลงไปลงไป อุ้ยเสียงอะไร เสียงอะไรน้อง เพื่อนอย่าให้กูอยู่คนเดียว ตั้งขวานี่คนอย่างคนละเฮ้ยไฟเปิดแล้ว สวย ดีอ้ายดี ไฟเปิดแล้ว เฮ้ยโทรศัพท์ โทรศัพท์ โทรศัพท์ ฮัลโหลมุชิมุชิ ใครโทรมาวะ เพื่อนใครมันทิ้งกู แล้วเพื่อนที่เหลือไม่หายไปไหนหมดอะ แม่งไปมั่วหมดเลย <laughs> คือตอนเนี้ยแม่งงงแม่งทำเหี้ยอะไรกันเนี่ยคือมันต้องทำอะไรกัน ห้อง และห้องไหนมีวะห้องนี้ดูยัง เฮ้ย ห้องนี้ไม่มีเฮ้ยไอ้เหี้ยมองไม่เห็นเหี้ยอะไร เฮ้ยเพื่อน ใช่เพื่อนป่าวะ เพื่อนเลิฟ อุ้ย เอ้าไอ้เพื่อนโดนปิดประตูใส่หน้าเลย กูไม่อยู่แล้ว เฮ้ยและอีกสองคนที่เหลือมันอยู่ไหนวะ เอามาก่อนเอามาก่อนมันอันตรายมันอันตราย เฮ้ยมึงสองตัวอยู่ไหนเนี่ย เอ้ามันอยู่นี่นี่หว่า มันก็ไม่ได้ออกด้วยมันอยู่ไหนวะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ตามมา เปิดไฟไม่ได้แย่จุง แก้วน้ำ โอเค มาทางนี้ไม่เจออะไร มันคือเสียงอะไรอุ้ย ไอ้เหี้ยน้ำไหล ไอ้เหี้ยน้ำไหลเฮ้ยกระดูก report นี่เลย อะไรวะเพื่อน อะไรวะเพื่อน ในสองตัวมันอยู่ไหน ฮัลโหล ห้องนี้เหรอจ๊ะ ไม่อยู่นี่นี่อะไร นิตยสารหนังสืออะไรวะเนี่ย มาทางนี้น่าจะเชื่อมต่อกัน ห้องนี้ตกลงมันอยู่ห้องไหนวะ ไอ้เพื่อนสองตัวมันอยู่ไหนอะคือของมันก็อยู่ที่มันอะ ของบางอย่างก็อยู่ที่มันอะ คือกูต้องใช้เฮ้ย คือกูต้องใช้มึงอยู่ไหนกันเนี่ย โอเคอยู่ชั้นบนดิมันอยู่ชั้นบนเปล่าวะ อาชาบืบ ห้องน้ำ ไม่มี เอ้ยที่นี่ไงกูหามึงตั้งนาน กูหามึงนานอ๋ออยู่ห้องนี้เหรอ มันอยู่ห้องนี้เหรอเพื่อน กูวางเสือนะ เพื่อนบอกมันอยู่ห้องนี้ครับผม โอ้ยผมไม่เห็นเลย เพื่อนเป็นไงบ้าง เจอเอ้ย ไอ้เหี้ยประตูปิด ชิบหายก็หมดแล้ว โอ้ย ตายห่าหมดแน่ ไอ้เหี้ยหมดตี้กูว่าเป็นไงบ้างเพื่อน EMF เท่าไหร่เขาเรียกว่า EMF ใช่ไหมวะกูจำผิดปะวะ อุณหภูมิอ่ะ อุ้ยห้องนี้แหละ แต่ยังไม่ติดลบนะครับ โหไอ้เหี้ยมันเย็นขนาดนั้นเลยวะ แต่กีตาร์มันตกได้ไงเนี่ย ผีไม่ออกมานะ คาดเดาได้ว่ามันคงไม่ได้แบบ ดุอะไรขนาดนั้นมั้ง นะครับ ผมก็วางหนังสือเอ้ยไปไหนน่ะเอ้าไม่ใช่มึงทำกูกลัวเนี่ยเฮ้ย เพื่อนไปเราก็ไปตามนะผมคือกูไม่รู้จะทำไงดี เอ้ย เราเจอร่องรอยอะไรบ้างเนี่ย เนี่ยเพื่อนถามผีอะไรเลย How old are you How old are you อ่ะ โอเค เป็นไงบ้างเพื่อนเจออะไรบ้างปะ เจออะไรบ้างเพื่อน นี่คืออะไร Temperature กลัวไปเพื่อน ตรงเนี้ย14ครับผมแต่ไอที่เข้าไปเมื่อกี้ไม่แบบแทบจะติดลบเลย มันจะหนาวเลยขนาดนั้นวะ ลุยกันต่อครับผมพี่น้อง ตามมา โอ้ยอย่าบัง โอเคยังเงียบอยู่ เฮ้ยมีอะไรเขียนไหมไม่มี คือแม่งเงียบจัดเลย เงียบจริง กี่องศาวะเนี่ย2 4 3 1อุ้ยเกือบติดลบ เกือบอะเกือบ ก็เย็นอะเย็นใช้ได้เลย ไม่ร้อนนะครับน้อง <laughs> โอเคเปิดไฟนี่กัน เป็นไงบ้างเพื่อนเจออะไรบ้างไหมเนี่ย ก็จริงๆคุยยังไม่เจอที่อะไรเลย หนังสือเม็ด โอ้ยน้ำไหลเพื่อน ไอ้เหี้ยคือเราต้องล่อผีออกมาเว้ย เราต้องล่อผีออกมาไม่งั้นเกมไม่เดินแน่ ไม่งั้นกูจบคอนเทนต์แน่ เนี่ยเพื่อนถามละ See any of ว่าอันนี้ที่นี่บอกว่า โอ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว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  ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วผีมาไอ้เหี้ยผีมา ไอ้เหี้ยไฟพี่ผีมา แต่มันอยู่ไหน ใครจะตายกูหรือเพื่อนหรือใคร หรือไอ้ B1 ไอ้ B2 หรืออะไร เฮ้ย ไอ้ไฟกระพริบไม่หยุดเลย ไอ้เหี้ย ช่วยกูด้วย เพื่อนปกป้องกูหน่อยดิ เออ ไหนวะผี มันติดบั๊กปะวะเนี่ย ไอ้เหี้ยเพลงแม่งแบบ ฮัลโหลผีอยู่ปะเนี่ย เอ้า เฮ้ย เสียงเหี้ยอะไรอะ ไปแล้วมึง ไปแล้วทุกคน เหี้ยกูตกใจหมดเลย โอ้มันไปแล้ว แต่ว่าน้ำไหลต่อคืออะไร น้ำไหล <laughs> มาทำเหี้ยกันเยอะแยะเนี่ยโอ้ย โอเค เฮ้ยอะไร เอ้ยใครปิดประตู <laughs> ไอ้น้อง เนี่ยห้องอะไรเนี่ยห้องซักผ้า ห้องอื่นมีอะไรไหมวะ Turn right น้ำดับอุ๊ยโทรศัพท์ ฮัลโหลมีใครโทรมาเปล่า ฮัลโหล หนังสือกูยังอยู่ หนังสือกูยังอยู่ไอ้หนังสือกูยังอยู่ เพื่อน เพื่อนโอ้โหแม่งวุ่นวายชิบหายเลยฮะ ไอเสียงตื้อตื้อตื้อนี่มันเสียงอันนี้ใช่ไหมวะเท่าไหร่อะเพื่อน ขอดูด้วย 2แสดงว่ามันไม่ได้ดุนะ ขอดูแป๊บนึงนี่ครับมันก็มีบอกว่ามีผีอะไรมั่งมี Banshee Demon Mare Spirit นะครับ Poltergeist Poltergeist ฟื้อพอเว้ยช่างมันเถอะ Jinn นะครับเฉดยูริโอเยอะอะโอนี้นะครับนู่นนี่นั่น นะ บางคนก็อาจจะรู้จัก ใครปิดประตูวะ เอ้ยมึงอย่าเล่นประตูดิ โอเคมาตรงนี้ ไหนนะ ไอ้ตรงไหนนั่นมันอยู่ไหนวะอ่ะนี่ไงเรามีอะไรบ้างนะ ไม่ว่าไม่ writing ไม่มีเหี้ยอะไรเลย fingerprint อะ Revenant เหรอ Temperature 3มันถ้ามันต้องติดลบใช่ป่าวะ น่าจะต้องติดลบแหละทุกคน เนี่ยไอ้เหี้ยมันไม่เขียนที่อะไรเลยเงียบกริบเลย เออเงียบกิ๊บเลย เฮ้ย เฮ้ยคือผีไม่ออกมาจริงๆเหรอคือกูไม่มีคอนเทนต์นะ เฮ้ยเพื่อน ผีออกมาหน่อยดิมันต้องทำไงให้ผีออกมา มันต้องคุยอ่ะ แต่ว่า ต้องให้ใครคุยวะ ต้องให้คนที่มีวิทยุอ่ะใช่ปะ ฮัลโหล ฮัลโหล ตรงหน้าประตูเลย ถ้ากูลงไปจะเจออะไรไหมวะ โอ้โห ก็มืดจริงนะถ้ากูไม่เปิดไม่เปิดไฟ เออกูต้องเปิดไฟเนี่ย มันมาไหมเพื่อน EMF 2 2ตลอดเลยอะ คือมึงบั๊กปะเนี่ยเอ้ยเฮ้ยใครปิดประตู ใครปิดประตู ไอ้เหี้ยน้ำไหลกลัวแม่งใกล้มาแล้ว เฮ้ย เสียงเหี้ยอะไร อ๋อ มึงใจนี่ครับโอ้ยเหี้ยตกใจหมดเลย มาเล่นกีตาร์รอผีไหม ไม่ได้ไม่ได้ เอ้ยกูทำอะไรดีคือ กูอันคอนเทนต์อะ ฮะ อะไร เฮ้ย จะเปิดปิดประตูเล่นดิ <laughs> เพื่อน ลงไปไหมเฮียไม่มีอะไรทำเลย ลงปุ๊บปั๊บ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  มีอะไรไหมเอ่ย เปิดไฟไม่ได้ ขึ้นไปใหม่ ไปเจอเพื่อนจืบ เราต้องไปที่ไหนสักที่อ่ะ แต่กูก็ไม่รู้ไปไหน ผีมันไม่ดุอ่ะ ผีมันไม่ดุเลยอ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยอย่าปิดประตูไอ้เหี้ยอย่าปิดประตู เหี้ยตกใจหมด ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายชิบหายของจริงชิบหายของจริง ชิบหายชิบหายของจริง ไอ้เหี้ยเพื่อนกูโดนแล้วเพื่อน กูตาย เพื่อน ไม่เพื่อนกูตายเพื่อนกูตายหนึ่ง เห็นหน้าจอดิเพื่อนกูตายเลย มันที่มีของอะไรบ้างอ่ะอันนี้กูทิ้งไปดีกว่าไอ้เหี้ยไม่จำเป็น 2แม่ง2อยู่ตลอด แล้วไอเนี่ย4คือกูไม่มีหลักฐานที่อะไรเลย มันไม่มีอะไรเลย เออ รอยไอ้นี่เลยเพื่อน หาเลยหาเลย มันเขียนไหมไม่เขียนอ่ะ มันไม่เขียนไม่ทำอะไรเลย เจออะไรบ้างเพื่อน เพื่อนเราตายหนึ่งครับไอ้คนมัน AFK วะ ไม่ ชิบหาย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 มันเริ่มดุแล้วมันเริ่มดุแล้วมันเริ่มเอาแล้วมันเริ่มเอาแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายอย่าไอ้เหี้ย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  โอ้ยไม่เกิดด้วย skip skip กูดูเพื่อนได้ใช่ไหมเนี่ย เนี่ย อันนี้คือกูเป็นผีนะ กูเป็นผีกูดูเพื่อนอยู่นะ เฮ้ย <laughs> นี่ไงเพื่อนที่เป็นผี <laughs> ตายด้วยกันเลยเหรอเพื่อน นี่คนที่เล่นอยู่ก็มองไม่เห็นนะ
พี่เดียวครับหาหนังสือได้แล้ว มันเลยเวลามา15 นาทีแล้ว
คือกูว่ากูไม่มีคอนเทนต์ที่อะไรแล้วอ่ะคือกูอับจนแล้ว หนีเลยเพื่อน หนีเลย หนีไปไกลที่สุด หนีไป หนีไปเลย หนีไปหนีไป ขึ้นรถขึ้นลา กลับ ไอ้เหี้ยกลับจริงด้วยฮะ มันกลับจริงแล้วกูไม่ได้เหี้ยอะไรเลยกูไม่ได้เหี้ยอะไรเลย Freezing temperature ก่อนนะตอบบัญชีอ้าวไอ้เหี้ยกูตอบนู่น มันจบแล้วทุกคน ไอ้เหี้ยคือเอาจริงๆกูไม่มีคอนเทนต์เหี้ยอะไรเลยตกลงมันเป็นผีแล้ว มันเป็นอะไรอ่ะ ดูตรงไหนวะเนี่ย นี่หรอ EGUI อ่านว่าอะไร อีกูอ่ะเอ้ยช่างมันเถอะนะฮะ ก็ โอเคอะนะสำหรับแบบนี้นะครับ อาจจะจำสแกนไม่ได้อะไรมากนะฮะแต่ก็เล่นเพลินเล่นกับเพื่อนก็สนุกดีนะ ก็ปริศนาเยอะอะ แบบว่าเราต้องหาชนิดของผีอะความยากก็คือแบบต้องหาชนิดอะนะ มันท้าทายก็ตรงนี้เลยครับก็ สำหรับแบบนี้ก็พอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับในคลิปนี้นะฮะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบาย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 